บวมปลาแซลมอนค่ะ
ใช่เหรอ
อ่ะ
อะไร
อะไรเลย
โอเค
เริ่มค่ะ
โอเคค่ะอ่ะปิดปิดตำนานเห็นบอกจะเป็นประมาณเจ็ดร้อยคือยังไงคะพี่เอมมี่วันนี้
อ๋อปิดตำนาน เจ็ดร้อย เพิ่มเป็น เก้าร้อย ซีซีค่ะ
อันนี้พูดจริงหรือพูดเล่นคะ
พูดเล่น พูดเล่นให้โดนด่าก่อนนะคะ ก็จริงๆแล้วก็คือตัวเอมมี่เองอย่างที่บอกนะคะ ตอนเราเป็นวัยรุ่นอะเนาะ เราก็อุ๊ยฉันต้องนมใหญ่ ฉันชอบ เพราะฉันหาใช้เรือนร่างในการทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอโตขึ้นแล้วเราก็ความคิดเปลี่ยนไป ลูกเราก็โตขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกปวดหลังด้วย แล้วก็เราใช้สมองในการ ตอนนี้พอโตขึ้นเรารู้ว่าเราใช้สมองในการทำงาน ใช้สมองในการทำธุรกิจ เราก็เลยคิดว่า เออ งั้นเราเอามันออกดีกว่านะคะ แล้วก็ซิลิโคนพับด้วย หน้าอกแตกลายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประเด็นหลักๆของที่เอมมี่คุยกับหมอบุ้งก็คือ ให้หมอบุ้งจับ พอจับดูแล้วมัน มันเจอซิลิโคนที่พับ แล้วก็มันดูไม่เป็นธรรมชาติ แล้วก็มีลูกสามแล้วด้วย หมอบุ้งก็เลยคิดว่างั้นเราปรับไซส์ลงมาดีไหม ด้วยนวัตกรรมอะไรของก็ให้คุณหมอเป็นคนพูดอะค่ะ
ก็คือตอนนี้มันมีนวัตกรรมใหม่นะคะ ก็คือเป็นเครื่องตัวหนึ่งที่สามารถแบบหดให้ตัวเนื้อของเราเนี่ยมันเหมือนกับเครื่องหดหนังที่มันย้วยได้ ซึ่งไอ้เครื่องเนี้ยมันก็ match สำหรับคุณเอมมี่ก็คือหนึ่งเนี่ยไม่อยากมีรอยแผลเป็นสำหรับผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องหน้าอกที่มันแบบว่าค่อนข้างที่จะย้วยหรือว่าเออหลังจากคลอดลูกเนี่ยก็คือหลักการคือไปใส่ให้ใหญ่ขึ้นแบบเนี้ยให้มันแบบว่าเต็มแต่ความจริงแล้วอ่ะมันสามารถหดด้วยแล้วทำให้นมมันดูเล็กแล้วก็กระชับโดยที่ไม่ได้แบบว่าต้องต้องใส่ไซส์ใหญ่มากแล้ว
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยสามารถทำที่หน้าท้องควบคู่ไปได้เลย
ค่ะ
คือหน้าท้องหลังจากคลอดลูกมันก็จะมีความย้วยของ
เหี่ยว ใช่
ผิวหนัง ซึ่งถึงเราจะไปนวด สิบ ครั้ง ยี่สิบ ครั้งเนี่ยมันเสียเวลาเยอะ แล้วก็มันก็ผลลัพธ์เนี่ยมันไม่ได้แบบทีเดียวจบ ทีเนี้ยการการทำครั้งเนี้ยคือเราจะหนึ่งแก้หน้าอกให้เล็กลงนะคะ ให้เหมาะกับตัวคนไข้นะคะ แล้วก็ทำเป็นใต้กล้ามเนื้อให้มันอยู่ในที่ลึกขึ้นจะได้เวลาจับมันจะได้แบบเหมือนจริง
ดูเป็นธรรมชาติ
เนาะ แล้วก็สะสองสองอย่างที่สองนะคะ หมอก็จะหดหนังที่มันเหมือนกับว่าเราใส่สายใหญ่เป็นบอลลูนระเบิดไปแล้วเนี่ย เนื้อมันก็จะระเบิดอยู่ข้างนอกมันก็จะย้วย ซึ่งเครื่องเนี้ยมันจะไปหดให้หนังตรงเนี้ยมันเล็กลงให้มันให้มันหดขึ้น แล้วก็นมมันก็จะดูแน่นกระชับไทขึ้นจับแล้วก็ดูเป็นแบบนมเด็กนมจริงขึ้น
อุ๊ย แรงมาก
เออ
อ่าย้อนกลับ
แล้วก็อย่างที่สามที่ทำวันนี้ก็คือหน้าท้อง หน้าท้องที่มันย้วยเนี่ยก็จะกระชับขึ้น เอ่อ คนที่ตัวเล็กอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะสามารถเห็นร่องสิบเอ็ดได้เลย อยากมีร่องสิบเอ็ดไหมแหม
ย้อนกลับไปคุณเอมมี่มีปัญหากับไซส์เจ็ดร้อยยังไงบ้างที่ผ่านมาที่
อืม
ก็
มันเริ่มเกิดปัญหา
<coughs> คือปวดหลังนะคะ ก็ ทุกวันนี้คือเวลาเดินคือมันไม่ว่าจะลุกจะนั่งอะค่ะ มันก็รู้สึกว่าเออเราเราปวดหลังมากๆ แล้วก็หลักๆของเอมมี่เลยคือหน้าอกแตกลาย เวลาจะไปไหนเนี่ยคือเอมมี่จะต้องลงรองพื้นก่อนตลอด แล้วเวลาจับแค่เอมมี่จับตรงเนี้ยค่ะ เอมมี่ก็จะรู้สึกได้เลยว่าหน้าอกมันเป็นแบบมันเป็นรอยพับเป็นรอยย่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเวลามองเนี่ยมันก็จะเห็นด้วยนะคะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่างั้นก็ดีแล้วที่เอมมี่มาที่นี่ก็ฝากชีวิตไว้ที่หมอบุ้มด้วยอะไรเงี้ย
อืม
อืมอย่างปัญหาตรงนี้ต้องแก้ไงบ้างครับอย่างอันหน้าอกแตกลายคือต้องเอาออกเจ็ดร้อยซีซีเลยหรือว่า
คือปัญหาคือเราต้องวางให้มันเอ่ออยู่ใน plane ที่ลึกขึ้น มันจะได้เหมือนว่ามีกล้ามเนื้อทับมาก่อนชั้นหนึ่งเวลาเราจับเนี่ยเราจะไม่ได้ไม่ตอนแรกมันจะเป็นผิวหนังอะซิลิโคนเลยที่มันจะเป็นผิวหนังเอ่อไขมันกล้ามเนื้อและซิลิโคนเวลาจับมันก็จะดูแบบเหมือนจริงมากขึ้น
อืมอย่างตอน
แต่ปัญหาคือเราต้องลดไซส์ขนาดหน้าอกก่อนนะคะ
อันที่จริงๆคุยกันไว้ที่เท่าไหร่ครับผม
แล้วแต่
เธอก็จะเอาใหญ่เหมือนเดิม <laughs> ตอนแรกจริงๆอะบอกอยากให้ทำสักสี่หรือเพราะตัวเล็ก แต่ทีเนี้ยมันหน้าอกตอนเนี้ยมันมีแบรนด์หนึ่งที่มีทรงพุ่งด้วยสำหรับคนตัวเล็ก ซึ่งฐานแคบแต่ว่ายังพุ่งอยู่ ซึ่งคุณเอมี่เขาอยากได้พุ่งเวลาใส่ชุดเนี่ยมันจะต้องดูแบบดูดูมีเนิน เพราะว่าด้วยการทำงานเนาะใช่ไหมใช่
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวเลือกทรงที่เป็น extra high ที่มันพุ่งขึ้นมาอืม
ก็จากเจ็ดร้อยเหลือสักหกร้อยห้าสิบได้ไหมคะ
ลดไปน้อยมากเลยจ้ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหมอขอเลือกเองได้ไหมคะเดี๋ยวบอกอีกทีเราว่าเป็น secret หลังทำว่ากี่ซีซี
และที่พี่หมอดูหมอตั้งเป้าว่าประมาณเท่าไหร่ครับผม
อันนี้คือเราไม่รู้เลยว่าอันที่ใส่อยู่จริงๆแล้วมันคือกี่ร้อยเดี๋ยวเราจะต้องดูอีกทีนึงในห้องผ่าตัดเนาะว่ากี่ร้อยจริงๆแล้วก็เดี๋ยวหลังทำเนี่ยเดี๋ยวเราจะเลือกที่เหมาะสมกับเอมมี่ที่สุดก็คือเราจะต้องวัดขนาดทำอะไรอย่างนี้ให้มันแบบว่าเออเป็นซิลิโคนที่เหมาะกับเขาจริงๆแต่ว่าเรามีเราเตรียมมาแล้วล่ะซิลิโคนฐานแคบทรงพุ่งอย่างที่เอมมี่ต้องการเพราะจริงๆเป็นคนตัวเล็กอะเราต้องใช้ฐานแคบแต่ว่าทรงพุ่งออกมาซึ่งซึ่งอันนั้นมีค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วมันจะลดการปวดหลังไหมครับเพราะถ้าเขายังอยากได้จำนวนซีซีเยอะอยู่
อืม ก็ต้องลดลงมาค่ะเอมมี่
ก็ลดนะ
อันนี้บอกใครบอกเอมมี่
ออกเอมมี่ <laughs> เดี๋ยวอะเดี๋ยวต้องเดี๋ยวเราจะเลือกให้เอาที่ทำเราไม่ต้องแก้อีกตลอดชีวิตเนาะ
คือตอนนี้ประเด็นสิ่งที่เอมมี่อยากรู้มากที่สุดที่ตัดสินใจทำเลยคืออะไรรู้ไหมคะ คือหน้าอกเอมมี่เนี่ยจริงๆแล้วเจ็ดร้อยซีซีหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วมันกี่ซีซีกันแน่อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
คือ คือผู้จัดการก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันห้าร้อยจริงๆมันเจ็ดร้อยหนูก็ไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ข่าวมันตีไปว่าเอมมี่เจ็ดร้อยซีซีแต่เราหลับไงคะ เราก็เลยไม่รู้ว่ามันกี่ซีซีก็
แต่ไม่เป็น
ก็วันนี้เดี๋ยวให้ให้หมอบุ้มดูให้
แต่ไม่เป็นไรเราจะไม่เราจะไม่
ไม่รับใคร
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่รับก็คือเราจะไม่แบบว่าไม่ไม่ไม่เป็นความลับเนอะเรื่องซิลิโคนว่ากี่ซีซีแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำให้เอ่อหน้าอกมันสวยขึ้นและสุขภาพดีขึ้นเนาะเรามาแก้ไขตรงนี้กันค่ะ
อะไรที่ทำให้เอมมี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่เจ็ดร้อยซีซี
อะไรที่ทำให้เพราะตอนแรกก็เห็นเด็กสมัยนี้เขาทำหน้าอกใช่ไหมบอกว่าอุ้ยทำไมใหญ่จังอ่ะเขาทำเจ็ดร้อยแล้วเราก็มองโน้นเอกเอ๊ะเจ็ดร้อยทำไมมันทำไมเขาดูใหญ่กว่าเราอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นน้องเจเน็ตเนี่ยค่ะคนนี้ค่ะเจ็ดร้อยซีซีใช่ไหมคะหมอบุ้ง
อันนี้เจ็ดร้อย
เออเขาใหญ่มาก
มันมันอยู่ที่สรีระคนไหมครับ
ใช่ไหมคือเอมี่ก็แค่สงสัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมียทำนมเหรอคะ
เราเราจะ compromise แล้วก็เราจะโอเคค่ะสติสติค่ะ
โอเค คุณหมอเขาบอกให้เป็นความลับ
และการ คุณหมอครับการผ่าตัดของคุณคาดการไว้ว่ากี่ชั่วโมงในการเอาเข้าเอาออกอะไรเงี้ยครับ
จริงๆอันเนี้ยมันต้องเอ่อของคุณมิน่าจะนานกว่าปกตินะคะ เพราะว่าเราทำหลายอย่าง หนึ่งก็คือเราจะเปลี่ยนไซส์ซิลิโคน แก้หน้าอกล้อพังผืดนะคะ อันที่สองก็คือเราจะต้องหดหนังที่มันแบบย้วยไปให้มันแบบให้มันให้มันหดขึ้นนะคะ อันที่สามก็คือเราจะที่หน้าท้องด้วยว่าให้หน้าท้องมันคือแบบเรียบขึ้นแล้วก็หนังตึงขึ้น ซึ่งเอฟเฟกต์ของการหดเครื่องที่เราเอามาเนี่ยเป็นเครื่องที่ผ่าน ยู เอส เอฟ ดี เอ นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องที่ปลอดภัยมาก แล้วก็เป็นเครื่องที่เห็นผลลัพธ์ แต่ว่าผลลัพธ์ของเขาอาจจะเห็นเดือนที่ห้า อืม ซึ่งอันเนี้ยคือมันจะค่อยๆ
อืม
คือไม่สามารถทำปุ๊บแล้วหดเลยอย่างเงี้ย มันไม่ได้ต้องใช้เวลาห้า ห้าเดือน up ถึงปีหนึ่ง result ที่สองปี ซึ่งต้องใจเย็น แต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยคือไม่มีรอยแผลเป็น คือต่อไปเนี้ยใครที่นมคล้อยนมกระชับ และไม่อยากมีรอยแผลเป็น ตอนที่เราแบบว่ายกกระชับนมเนี่ย เราสามารถใช้เครื่องนี้ได้เลย หรือสำหรับคนที่ไม่อยากใส่ซิลิโคนหน้าอก ก็สามารถใช้เครื่องนี้ในการยกกระชับให้นมเนี่ย มันดูแบบแน่นขึ้น firm ขึ้น หลังคลอดไม่ต้องมีรอยแผลยกกระชับก็ได้ ซึ่งอันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ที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 ่คิดว่าเหมาะกับเอมมี่ แล้วก็เหมาะกับผู้หญิงหลายๆคนค่ะ
แสดงว่าเคสนี้ไม่ยาก
เคสนี้ไม่ยากแต่ต้องใช้เวลาเราต้องค่อยๆใจเย็นทำค่ะมันเยอะหลายอย่างหลายจุดหลายสิ่ง
ก็เรียกว่าคือไหนๆก็หลับแล้วนะคะเอมมี่คิดว่าเออไหนๆก็หลับแล้วก็ทำไปเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าคิดว่าอะไรที่เอมมี่มันบกพร่องก็ให้คุณหมอแก้ไขให้ค่ะ
อืมยกเครื่อง อันนี้คือยกเครื่องใหม่เลยไหม
อะไรนะ
ยกเครื่องทั้งตัว
<laughs> ก็เกือบทั้งตัวแล้วนะคะเหลือแค่ช่วงล่างนะคะ
อ่า อ่า
ช่วงล่างก็มีนะ เอาป้าทำพร้อมกันเลยไหมมีเครื่อง
อ่ะ จริงปะ
อุ้ย
อ่าสุดท้ายแล้วอยากให้คุณหมอให้แนะนำให้กับคนไข้ที่สนใจถ้าอยากจะต้องเปลี่ยนไซส์หน้าอกหรือกำลังตัดสินใจอยู่ว่าเขาจะต้องมีองค์ประกอบอะไรหรือว่าจะต้องยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะในช่วง ห้า ปี หก ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือคนไข้อ่ะชอบมาขอ ห้าร้อยซีซี หกร้อยซีซี สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อย ทั้งที่มันอ่ะ oversize ไป ตอนใส่ใหม่ๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหา ปัญหามันจะมาเนี่ยปีที่สี่ ปีที่ห้า ซึ่งตอนเนี้ยเทรนด์ก็คือเปลี่ยนเป็นหน้าอกเล็กลงเหมาะพอดีตัว ซึ่งตอนเนี้ยปัญหาก็คือคนที่ใส่ไซส์ใหญ่ไปเนี่ยจะมาเปลี่ยนเป็นไซส์เล็กเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะว่ามันต้องตัดยกกระชับ ซึ่งมันก็จะมีรอยแผลเป็นที่ที่เป็นปัญหาของผู้หญิงที่รู้สึกว่าเออฉันยอมใส่ใหญ่ก็ได้ แต่ตอนนี้ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนะคะ เรามีเทคโนโลยีอันใหม่ที่จะทำให้เออไม่มีรอยแผลเป็นด้วยไซส์เล็กลงได้แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ แล้วก็สามารถทำที่หน้าท้องที่มันย้วยหรือว่าเราบางคนน้ำหนักเยอะแล้วก็ออกกำลังกายไปแล้วก็ตัวผอมลงแต่ว่ายังมีผิวหนังที่มันยังยืดอยู่แล้วไม่หดสักทีตรงแขนตรงเอวหรือตรงขาตรงบริเวณไหนเราเราสามารถใช้เครื่องนี้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นเหนียงหรือคอความตึงก็คือเอาง่ายๆเป็นเครื่องที่หดให้ skin อ่ะมัน shrink ขึ้นหรือว่ามัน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 แน่นขึ้นได้โดยที่เราไม่ต้องมีรอยแผลเป็นเยอะค่ะไม่ต้องตัดหนังออกนวัตกรรมมันแบบพัฒนาขึ้นเยอะมากค่ะ
อ่าครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอภาพนิ่งก่อนนะคะ
พูดดีไหมโอเคปะ
ดีมากไม่คิดว่าจะพูดดีขนาดนี้
ฉันเป็นคนสวยและฉลาดไม่ออก
ใช่ ไม่
ไม่ฉันจิตฉันแค่แกล้ง
อ๋อแอปทำไมแอป